เอาละนะครับ สวัสดีชาว BadNessGAMER นะครับ และเกมที่คุณรับชมนี่คือเกม Overwatch กันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กับ WindMillz
โยโย
นะจ๊ะ ก็หลังจากที่ จะตึกตึกตึกเล้งนะ วันนี้
<laughs>
เราจะมาเล่น Bastion กัน นะจ๊ะ อยู่ในฝั่ง Defense นะครับ
นะซึ่งผมมาเล่นเป็นน้องเมอร์ซี่ตัวน้อยนะฮะ
ใช่ ต้องมี Support นะครับ ส่วนskill ของ Bastion นะครับ ก็ skill กด shift นะครับ ก็จะแปลงให้ตัวเองเป็นป้อมนะครับ เป็นป้อมตั้งป้อม อะไรอย่างนี้ นะครับโดยกระสุนมี 200 นัดนะครับ แต่ถ้าเป็นปืนธรรมดาก็เป็น 20 นัด นะครับ กระสุนแม่งเหมือน2เหมือนอะไรวะ20เอ้ย .22 ประมาณนั้นกระสุนเล็กมาก แล้วก็ E นะครับ เป็นซ่อมตัวเองนะครับ เลือดลดก็สามารถซ่อมตัวเองได้ แต่ก็ไม่สามารถขยับได้นะครับ ประมาณนี้ ulti ก็เป็นรถถังนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตุ้มตุ้ม
ตึงตึงตึง
นะครับ ก็ยิง damage ค่อนข้างรุนแรง
แล้ว นะแล้วก็ไล่ยิงโคมโคมโคม
ใช่
นะฮะ ส่วนทางผมนะเมอร์ซี่นะฮะจะมีไอ้คาถานี่นะฮะคา
คาถา
ถานางฟ้าแล้วกันนะนะจะมี
น่าเอ็มมีของไงโหกูเกลียด กูไม่เคยมีอ่ะ
<laughs>
ตั้งป้อมยิงกันดีกว่า
นะฮะไอ้คาถานางฟ้านี่จะมีเพิ่ม damage และลด damage แล้วก็ heal เพื่อนนะฮะ
โอ้ยซ้าย
เฮ้ยพี่ด้านซ้ายโอ้โหหายตั้งแต่ยังไม่ทันจะได้ช่วยเลย
<laughs> โอ้แม่งเวล40กันแล้วพระเจ้าช่วย มีตัวอะไรมาวะ อ๋อ Tracer <coughs> โอเค ไปเล่นดีๆ นี่แบบอยู่กับ WindMillz ที่ไม่เคยอัด Overwatch ลง channel ตัวเองนะครับ
<laughs>
ซื้อมาก็ไม่อัดไหลหวา
ก็ไม่ว่าไม่คอมไม่ไหวอะพี่อัดตอนนี้นี่ก็
เอาที่นี่อะไรเนี่ย
รู้สึกแหลกๆมาก
ที่นี่อะไรเนี่ย อะไรเอาเหรอเอาปะล่ะ <laughs>
ๆ <laughs> ดูเถื่อนอย่างวะพี่
โอ้
โอ้โหทำไมพี่แหลกเป็นซากอีกแล้วพี่
โหฮันโซว่ะ โอ้ฝั่งเราไม่มีโอ้ฝั่งเรามีเกนจิ2ตัวมึงมั่นใจมากใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะผมว่าผมเล่นตัวนี้ต้องตั้งป้อมดีๆนะครับต้องหาจุด มั่งได้จุดแรกไปแล้วครับ
แรงนี่หายไปอย่างไว
มาเฟ ส2ก็ได้อยู่เฟส2ก็ได้อยู่ มีมุมตั้งอยู่
สงสัยคงจะเป็นอย่างพี่อย่างตอนนั้นนะพี่3 นาทีอะ
เฮ้ยยากยาก เฮียบ อะไรนักหนาวะเฮ้ย
โอ้ โหกลับมาก่อนพี่ โอ้โหโดนไหมโอ้ไม่โดนโอเค
ตึ๊ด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  เอ้ย
ตื้อตื้อตื้อ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย เอ้ย
เอ้ย
ตายยังวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาร้อยโดนทุบ
โอ้ เอาไอ้เหี้ยดีเขาก็ไปแล้วโอเคดีดีดี เสียตัวอะไรมาวะโอเค
ไม่รู้พี่ผมไม่ พี่ตื้อตื้อนี่ผมก็ไล่
ยิงโอเคตายตายตาย
buff damage ให้ยาว
โอ้ยพุ่งออกติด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  ซ่อมก่อนซ่อม reload ปึ๊บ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  มามามา โอ้โห
ๆก็ยู in my sight พี่ไอ้ก็ยู in my sight
โอ้โหอันนี้ตายอันนี้ตาย อันนี้ตาย
โอ้เข้าหัวตายเลย
โอ้กำลังจะตั้งป้อมยิงเลย โอเคไป ดึมดึมดึม
โอ้โหแม่นนะวะ
เดี๋ยวผมว่าผมต้องไป
จะเข้าหัวเลย
Tracer เออ มาดิกูซ่อมโชว์เลยนี่ อะไรเหี้ยอะไรนั่นหนา มาย้อนเวลากลับมาตรงนี้ โยนใส่กูอีก
โอ้ยอันนี้เอาพี่
ไอ้เหี้ย
<laughs>
กูนี่แค้นเคือง โหแม่ง
103พี่อีก7 นาที
ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเราจะแบบต้านมันตอนนี้ไง มีมุมยิงมีมุม <laughs> โคตรอ้างเลยสัตว์
มีมุมยิงแล้วตอนนี้
ไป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  โอ้โห ตาย Tracer คือแม่งมีตัวอ้อมเดี๋ยวว่าดาโอเคสวัสดีสวัสดีครับ
พี่โอรถถังมาแล้วตื้อตื้อตื้อพี่ด้านหลังด้านหลัง
โอ้
เกนจิเอา
แม่งชูบโอ้โหเลือด
โอ้โห นี่ผมตามพี่มามันดีไหมเนี่ย <laughs> ตาย
Reload มึงมาไปไหน หิวหาพ่อมึงเหรอ มาเด้สัตว์โอ้โห
เพื่อ เออ
ฝั่งเราแม่งเล่นเกมจีสองคนเลยอะอะไรวะ นี่ครับการเล่นไม่เป็นทีมนะครับเกมนี้สอนให้เราเล่นกันเป็นทีมนะฮะ โอ้ย got you
I have got you in my sight
got you มาซ้าย โอเคเรายังต้านได้อยู่
พี่เอาลูกสไนเรามาแคมป์ดิเขามาแคมป์ด้านหลังทีมอีกฝั่งอ่ะ
ใช่เหรอ สวย reload
โอ้ย แทนที่เขาจะไปค้ำ
สวย
ด้านในเป็นเพื่อนไม่อะมายิงดัก spawn camp
ใช่เหรอ spawn camp เลยเหรอวะเออว่ะเห็นอยู่
อยู่แบบโคตรไกลอะพี่
โอเคดันกลับ มา มึงวิ่งมาอย่ามาซ้ายนะ มาขวาพอ โอ้มีการยิงเกิดขึ้นครับ
เดี๋ยวผมดูซ้ายให้แล้วกันพี่
มีการยิงเกิดขึ้นฮะ
ซ้ายมีลูซิโอมานะพี่
เอาเดี๋ยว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  โอ้ยไงตัวนี้จะแพ้พวกเนี่ยฮันโซครับฮันโซสไนอะไรพวกเนี้ยครับเกนจิก็แพ้นะตัวเนี้ย จะไปชนะพวก
อยากชุบนะพี่แต่กลัวชุบมาแล้วตายเนี่ยผมตายก่อนเลย
แมคครีครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ชนะทางพวกแมคครีนะครับ แบบนอกจากแมคครีไม่มี skill แบบยิงไกลๆได้นะครับก็จะ จะเป็นตัวชนะทางแมคครี
แพ้อย่างเดียวแพ้เวลาอันแม็กเคียนตี
ใช่เพราะว่า โอ้โหแม่ง
เฮ้ยเอาไม่ทันโดดไม่ทัน
โอ้โหแม่งยู
บินไม่ทัน
จินสองคนเลยเหรอวะ
กะจะบินไปแบบแล้วก็ Never Die สามตัวอะไรอย่างงี้
โอลี่เชด
จบเลย
คุณพระ ฝั่งเราไม่มีแท้งแบบรอยรับ damage เลยสักคนเลย จะร้องไห้แต่กูได้อ่ะ
<laughs>
เอาดิ ความเทพที่มาอะไรกัน ตื้อต่อฉากนี้นี่เองบุ้ม drop the beat เหรอ
เออ
drop the beat เหรอ drop เหรอมึง
เออ เออ
drop เหรอ
ยิงเอาเลย
drop เหรอมึง drop เหรอ แล้วกูก็มาตายเพราะไอ้เหี้ยเนี่ยสัตว์ไอ้ ไปครับเราไปชมอีกหนึ่งตาแล้วกัน เฮ้ยแพ้แต่ได้ Play of the Game กูก็สบายใจ <laughs> มาเราอยู่ในฝั่ง Attack กันบ้างดีกว่านะครับเราก็จะมาเล่น Bastion กันเหมือนเดิมนะจ๊ะ part นี้เป็น Bastion คือมันเป็นตัวที่เรียกว่าไงอ่ะ คือไม่ได้ได้เปรียบทุกๆด่านนะครับตัวนี้ คือมันจะเป็นได้เปรียบบางตัวมากกว่านะครับ ไม่ก็ต้องดักเนียนๆรอยิงอะไรอย่างนี้
ด่านที่ ด่านที่มีที่ดักเยอะๆฮะอันนี้เนี่ย
ใช่มันจะได้เปรียบครับแต่ถ้าเป็นด่านอย่างนี้ผมก็ได้อยู่นะแต่ว่าถ้าอีกฝ่ายเขาแบบมีตัวล้วงเงี้ย Bastion ก็จะค่อนข้างสู้ยากครับตัวล้วงไม่เกนจิด้วยเงี้ยโหจบเลย หันไปยิงแม่งแม่งปัดป๊อกแป้ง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 กูตายเลยไอ้สัส
<laughs>
โอเค เราต้องยิงระฆังเพื่อเป็น
เป็นสิริมงคล
เกียรติ สิริมงคล เอ้าใครแม่ง left the game วะ
เอา
อ้าวแล้วก็มีคนเข้ามาแล้วโหเวอร์44
A moment to enjoy some
เฮ้ยมิวเรามีกรอบแล้วนะเว้ยเท่ปะล่ะ
ผมยังไม่มีไงพี่ยังไม่30เลย
<laughs> ต้อง30ถึงจะมีกรอบนะ แล้วดู 60แล้วดูแม่ง60ดิ
เขาเปลี่ยนแบบ เขามารีตัวเนี่ยทำให้ผมเวลต้องมานั่งเก็บใหม่เนี่ย
แล้วดูกรอบไปที่60ดิ ไมโยไมโยไมโย แบบ
ไมโย
ไมโยไมโย ยิงระฆัง เข้าไปมาแบงมาแบงแบง
พี่เราต้อง damage increase พี่ฮะเพื่อที่ว่าจะยิงระฆังดังขึ้น
มันจะแตกไหมเนี่ย
<laughs>
บ้าหรือเปล่าโอเคไป เตรียมพร้อม กูจะออกทางไหนดีวะ นี่ไง สวัสดี เว้ย โอ้โห
เลือดเลือดเลือดโอ้โหโดนยิงระยะประชิดขนาดนี้
แม่งเดินมายิงเลยอ่ะคือนึกว่ามี
โอ้พี่มันก็เอาอ่ะ มัน ดักอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้ยแล้วโดนดึง
เฮ้ยมันเห็นแล้วหมดเลยได้ไงวะ
เอ้าโอ้โหโดนฮันโซตาย
โอเค กระโดดไปกระโดดดึงดึง
พี่ <laughs> ทำไมผมมีดวงเจอเพื่อนอีกแล้วอะ
ทำไมวะ โอ้ย
ฮันโซอีกฝั่งเนี่ยเพื่อนผมเนี่ย
เอาใช่เหรอ
เออ
ฝั่งนู้นมี Bastion นะครับ
โอ้ย คิดดีดีนะฮะ
กูจะขึ้นไปยิงมัน คนไหนฮันโซยฝั่ง อ๋อ
นะพี่ซีเดอะสตีฟนะฮะ
อ้าวเขาเรียกว่าเป็นคนรักเพื่อน
ต้องบอกว่าเพื่อนรักหรือเพื่อนอยากจะมาฆ่าเราดีวะเนี่ย
มา พระมรณภาพไปสัตว์ reload อ้อ
โอ้โอ้โหโดนฉุดกระชากไป
ดึงกูไปทำไมดึงกูไปทำไมข้างบนมีตัวปะ
โดนไปแล้วโดน76ยิงตาย
นั่นไง ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน เราไปตั้งบนนี้ดีกว่า โอเคครับ no one can hide from right คุณเจอฮันโซอีกแล้ว พ่อมึงตายฮันโซ ซ่อมตัวเองก่อน โอ้มี Bastion อยู่แล้วน่ะ โอ้ย สวยดันไปดันไป ตัวอยู่ทางขวา สวย โอ้รถฮอกรถฮอกรถฮอก ด้านตีแล้วด้านตีละ ตุ๊ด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 
ตืดตืดตืด
เออเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิมึงออกมาดิมึงออกมาดิมึงออกมา
โอ้พี่มังกร
โอ้ โอ้ อ่ะแล้วมึงตายมั้ยน่ะตายเองเหี้ย
ตายตายผมชุบตอนพี่ตายพอดี
โอ้
แล้วผมก็ตายต่อเลย
ซึ้งใจน้ำตาแทบไหลแดนตีแล้วมา แดนตีแล้วกูไม่กลัวแล้วจริง มา ไอ้เหี้ยกูยิงโดนป้อมแบบ ป้อมแม่งโดนป้อมแม่ง พังป้อมพังข้างบน อะไร 76มึง76เหรอ
โอ้ย 76 อยู่ยิงผมอีก
76 76ตายละ มาดิมาดินี่ไงล่ะ ฮันโซโลเหรอไปไปไปเคลียร์ไปน้อง
โอ้ย พี่อ้วนพี่อ้วนใจเย็นพี่เดี๋ยวตาย
อะไรฮันโซโล
ไปพี่เกนจิอยู่หลังระวังด้วยพี่
เห็นแล้วเห็นจิละ เกนจิอะไรเกนจิอะไรไงล่ะอ๋อเฮียอะไรสลับไปสลับมาเนี่ย
<laughs>
อ๋อ ตัวอะไรวะฟาร่าเหรอ
ฟาร่าพี่ฟาร่า โมเลนคอโมเลนคอ
โอ้
ไอแฮปก็ยูไม่ใช่โอ้ยผมโดน้เอื้อตาย
โอ
แม่งเข้ามาด้านหลังแล้วก็ยิงไม้ตาย
ไม่ตายเอ้ยกระสุนหมดโอ้โหแม่งยืนยิงเลย ก็ไปหันไปยิงไงนี่ โอ้แม่งยืนปัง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  <laughs> โคตรเร็ว We need to move to payload
มันพูดกับเพื่อนไงวะต้องหันเมาส์ให้ตรงมา อ้าวทำไมมันยังบล็อกไปที่วีนี้เดี๋ยวมูฟเพโลอยู่เลย
มันพูดยังไงกดยังไงพูดอย่างนั้นนะ
ผมกดปุ่ม V อะพี่จริงๆมันเป็นปุ่ม F นะ ตอนนี้ ผมเปลี่ยนไปเป็นปุ่ม V ที่เป็นตีอะฮะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะผมไม่ชิน
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดคุยแล้วล่ะ
ตุ๊ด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 
คุยแล้วล่ะ
ตุ๊ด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 
โอเค ตาย reload มาครับนันมาครับ
เดี๋ยวคนเลือดน้อยคนเลือดน้อยอย่าเพิ่ง
ตาย ไม้ครับพร้อมแล้วจ้า ไปแล้ว เฮียอะไรมึงเฮียอะไรกูสาดไม่ให้ออกอ่ะเอาดิ โอ้มี Junkrat ว่ะ
สาดไม่ออกด้วย
โอ้ Junkrat ระเบิดโอ้ my god อะไรกันเนี่ย
โอ้ยโดนอะไรยิงโดนสไนยิงเฮือ หาย
ตายเว้ย กูซ่อมโชว์ดิ มาดิมาดิมาดิ
ซ้อมโชว์ปฏิหารย์ฮิวโชว์
reload อะเอาดิ อะไรอะไรอะไรโอ้ข้างหลังข้างหลังโอ้ย Soldier มาข้างหลัง ไงพอเล่นบุกรู้สึกเล่นดีขึ้น ทีมมาเลือกทีมเรามีแท้งครับเห็นนะ
อ้าวชนะ
อ๋อเห็นไหมพอมีแท้งเห็นไหมชัดเลยไหมครับ
บินแล้วเหรอ
คือพอทีมเรามีแท้งอีกคนหนึ่งปุ๊บแม่งแบบ จบเลยนะโอ้
ฟิว
โห2 เกมอ่ะโคตรเท่เลย <laughs> โอ้ตรงนี้เลย
โอ้โหบนรถด้วย
ยืนยิง
โอ้เหือ
เฮียอะไร อะไรมึง
แล้วปฏิหารย์ฮิวโชว์ไหมพี่
ป้อมป้อมเหรอป้อม <laughs>
กระจุยกระจาย
ไงล่ะ โอเคครับก็ของป้าของพ่อตัวนี้นะครับสำหรับใครที่เล่นกันนี้ก็ลอง ทดสอบลองเล่นลองฝึกกันได้แต่ผมก็ไม่ได้ถนัดอะไรมากมายกับตัวนี้นะผมเป็นพวกชอบไล่ฆ่าเขามากกว่าไม่ใช่มันนั่งรอแล้วก็ยิงเขาไม่ใช่นะนานๆจะเล่นทีนะตัวนี้ นะโอเคไว้พบกันใหม่ part ต่อไปแล้วกันครับขอมาได้อย่าเล่นตัวอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ